ระหว่างบรรทัดของคดีดิไอคอนของบอสพอลและเหล่าบรรดาบอสดาราที่ยังคงกลบทุกกระแสทุกสถานการณ์รวมถึงสถานการณ์ทางการเมืองที่ฝ่ายค้านและฝ่ายแค้นฝากฝั่งกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่เคยอยู่ร่วมในกระบวนการต่อต้านระบอบทักษิณในอดีตรวมถึงนักร้องสายบ้านป่าและนักร้องนิรนามรวมไปถึงนักร้องสายวัดอ้อน้อยต่างพากันพร้อมใจจองกฐินโจมตีมายังรัฐบาลของเพื่อไทยของนายกอิงในต้นเดือนตุลาคมที่เหมือนจะถูกวางไทม์ไลน์จากบางฝ่ายไว้แล้วว่ากระบวนการจะดำเนินการไปจนถึงจุดไคลแม็กซ์จากวันที่ สิบ ตุลาคมไปประมาณ สาม เดือนอันมีความสอดคล้องกับเงื่อนไขอายุที่เหลือของกรรมการหลายคนในองค์กรอิสระบางองค์กรอย่างที่ไพบูลย์แห่งพลังประชารัฐเคยจั่วหัวไว้ว่าเชื่อมโยงไปถึงคดีสำคัญที่ทนายวัดอ้อน้อยธีรยุทธ์มีการยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้เพื่อไทยทักษิณหยุดพฤติกรรมล้มล้างการปกครองใน หก พฤติกรรมที่ในข้อแรกตั้งแท่นมาจากกรณีคนชั้น สิบสี่ โดยระบุหลังทักษิณได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือโทษจำคุกหนึ่งปีก็พบว่าทักษิณนั้นใช้พรรคเพื่อไทยเป็นเครื่องมือสั่งรัฐบาลผ่านกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ไม่ต้องรับโทษจำคุกอยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียวโดยไปพักอยู่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจที่น่าสนใจคือแม้กระแสการตั้งแท่นจุดจบของรัฐบาลเพื่อไทยจะจุดไม่ได้ดั่งใจของฝ่ายแค้นเพราะถูกกระแสดิไอคอนมากลบแต่เมื่อคดีดิไอคอนเริ่มแตกปลายหลังถูกนักร้องทนายพยายามโยงไปยังนักการเมืองหรือเทวดาในพรรคพลังประชารัฐเพื่อจะให้สะทอดไปยังผู้ใหญ่ในพลังประชารัฐแต่ก็จุดไม่ขึ้นจนนักร้องทนายโดนเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานทำลายเครดิตจนดังใครๆก็ไม่รักขนาดพัดลมอย่างส่ายหน้าเลยจนมาถึงจุดที่พลังประชารัฐให้เทวดามากกว่าหกคนพาดพิงทิ้งบอมกลับไปที่พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลอิงด้วยการโยงไปยังรัฐมนตรีหลายคนจนต้องออกมาปฏิเสธและชี้แจงว่าไม่เกี่ยวข้องกับเทวดาที่ตบทรัพย์กระนั้นในจังหวะเดียวกันนอกจากจะเป็นประเด็นเชิงชาตินิยมปมก่อกูดเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในหกพฤติกรรมที่นักร้องสายวัดอ้อน้อยยื่นเอาหลักฐานล้มล้างการปกครองกับทักษิณเพื่อไทยที่ถูกฝ่ายแค้นพยายามจะแทรกข่าวดิไอคอนขึ้นมาก็ยังมีประเด็นที่ก่อนหน้านี้มีความพยายามจะจุดกระแสมาตลอดแต่ก็ปลุกไม่ขึ้นนั่นคือเรื่องของคนชั้น สิบสี่ ที่มีความพยายามจากฝ่ายแค้นที่ต่อต้านระบอบทักษิณในการยื่นร้องไปยังองค์กรอิสระในกระบวนการยุติธรรมหรือแม้กระทั่งพยายามเชื่อมโยงไปยังนายกอิงที่วันก่อนหมอวรงค์นั้นได้ออกมาทวงถามนายกอิงถึงความคืบหน้าการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายกรณีคนชั้น สิบสี่ เพื่อหนึ่งสั่งให้กระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์ดำเนินการยกเลิกคำสั่งพักการลงโทษทักษิณเนื่องจากเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม สิบเก้า สอง สั่งให้มีการสอบสวนเพื่อดำเนินการทางวินัยกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติหน้าที่ส่งตัวทักษิณชินวัตรไปโรงพยาบาลตำรวจและรับตัวนายทักษิณไว้รักษาและสามเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนในการออกคำสั่งพักการลงโทษนายทักษิณชินวัตรโดยมิชอบที่หากไม่ทำอาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวว่าเรื่องที่มีการร้องไปยังปปชสองเส้นทางในการเอาผิดบรรดานักการเมืองข้าราชการในการให้ความช่วยเหลือคนชั้นสิบสี่ที่ปปชมีการตั้งอนุกรรมการไต่สวนและมีการขอหลักฐานไปยังโรงพยาบาลตำรวจหลายรอบเร็วๆนี้อาจจะมีกระบวนการอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทั้งหมดไม่นับรวมจุดบรรจบของคนชั้นสิบสี่ที่เชื่อมโยงไปยังสองพยานปากสำคัญของตู่ใหญ่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์และบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานซึ่งเวลานี้กำลังมีปมข่าววุ่นๆเรื่องภรรยาที่ตู่ใหญ่เคยออกมาให้ข่าวว่าเคยเข้าไปพบคนชั้นสิบสี่ที่ไม่ได้มีอาการป่วยเพราะยังสามารถพูดคุยกันได้ที่กรณีนี้หลายฝ่ายจับตาว่าพยานปากเอกสำคัญสองปากนี้จะให้การกับองค์กรที่รับเรื่องไปตรวจสอบอย่างไรไม่นับรวมที่ฝ่ายค้านรังสิมันต์โรมก็จะจับเรื่องนี้เตรียมมีการเชิญตู่ใหญ่ให้ข้อมูลกรรมาธิการของสภาที่ว่ากันว่าปมคนชั้นสิบสี่ถูกมองเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกจุดตายของรัฐบาลนอกจากสองปมกรณีล้มล้างการปกครองและครอบงำหกพรรคการเมืองของทักษิณเช่นกัน